พร้อมเริ่มงานลงชื่อตรงนี้นะคะ
二十分钟没个十万没来。
อย่าช้าเพราะถ้าคุณช้า ช้าแค่วันเดียว รายได้คุณอาจจะหายไปนะคะเป็นหมื่น เจอของจริงแล้วอย่าลีลานะคะ เจอของจริงแล้วรีบลุกลุกลุกเข้ามาก้าวหน้ามาด้วยกัน วันนี้นะคะมี วี ไอ พี มาอีกเยอะเลยได้หมดเลยนะคะอะไรก็ได้ค่ะวันนี้ครูการันตีว่าคุณทำกับครูติตานะโดยเฉพาะระบบ TSW โคตรรวย ลงทุนแค่ สามพันห้าร้อย ขั้นต่ำนะคะคุณมีทุนเท่าไหร่คุณลงไปเลยนะคะแล้วเทตัวเองให้เป็น วี ไอ พี เยอะที่สุดค่ะคุณจะรวยเร็วมาก ถ้าคุณเป็น วี ไอ พี คุณเปิดบิน แปดหมื่นห้าพัน คุณได้ของแสนสาม แน่นอนค่ะสินค้ามันดีมีแต่คนอยากขายเพื่อนคุณเป็น วี ไอ พี ของคุณห้าคนคุณได้กำไรแสนหนึ่งไม่รวมกำไรขายปลีกอีกห้าหมื่นรวมแล้วคุณได้แสนห้า
他他也
ถ้าสนใจเป็น วี ไอ พี พิมพ์
啊，想买两啊，
เชิญชวนทุกคนมารวยด้วยกันค่ะ
啊，你说他们俩吃饭上班去，
คุณจะเห็นผลลัพธ์
那没什么做的，
ที่คุณไม่เคยไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อน
好几天啊，打酱油
มีใครคะเขาจะให้คุณดูหลักฐานโฉนด มีใครจะให้คุณดูหลักฐานปอร์เช่ มาดูอ่ะเพราะกูอ่ะของจริง กูอยู่ห้องเช่าจริงกูขายเครื่องสำอางประมูลมาก่อนจริง แล้วกูรวยขึ้นมาจริงแล้วกูก็สร้างคนให้มีกำไรหลักล้านขึ้นแม่งจากหลายประเทศทำได้จริง มึงไม่มีเงินมึงก็รวยกับกูได้มึงมีใจเปล่า มึงมีใจมึงลงชื่อมึงไม่ต้องถามเยอะ งานอะไรกูบอกขายของออนไลน์ไง ไม่ต้องขายมึงไม่ต้องทำ ลงชื่อตรงนี้อย่าเยอะเออ
要知道的话，
มึงเยอะมากี่งานแล้ว
本身从小就决定了。看来还是这名字哈。
เยอะมาทั้งชีวิตรวยยัง ถ้ายังเปิดใจมาเจอของจริงเจอของจริงเจอกลัวอีก ใครมีคลิปอธิษฐานจิตส่งดิใครยังกลัวอยู่ให้ดูคลิปอธิษฐานจิตก่อน อืม
导游不说
กูตั้งใจนะคะบอกพี่เพร์ลเลยว่าเฮ้ย เราอยากทำให้ทุกคนที่ทำกับเราแล้วแม่งรวยอ่ะทำยังไงดีวะเธอ
啊
คิดกันสดค่ะวันเดียวที่กูพูดกูบอกให้พี่เพร์ลคิดเลยคิดเลย
啊，
เอาระบบไหนที่ทำให้คนรวยจริงไหมพี่เพร์ลเออวันเดียวนะ
这
กูเอาข้อดีของธุรกิจเครือข่ายออกมากูเอาข้อดีของการขายของออนไลน์ออกมากูเอาข้อดีของระบบออกมาค่ะแล้วมา match กันเขย่าเขย่ารวมๆเป็น TSW
完了完了完了完。
อย่าแปลกใจที่เขาทำกันอาทิตย์หนึ่งเขาได้สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนสองแสนอย่าแปลกใจ กูตั้งใจให้ ครูตั้งใจให้ ถ้ามึงมองงานนี้ไม่ออกแล้วแต่มึงเลย ทีมงานครูอยู่ต่างประเทศก็มีเยอะนะคะ คุณอยากสมัครผ่านคนในประเทศหรือต่างประเทศได้หมดนะคะ เราสามารถมีทีมงานได้ทั่วโลกเลยนะคะ เพราะระบบเราอัจฉริยะมากพอ เงินโอนเข้าทุกอาทิตย์ นอกจากกำไรขายปลีกของคุณยังมีกำไรค่านะคะขยายการตลาดให้อีกต่างหากอีก บริษัทตั้งใจให้ คุณล่ะ ตั้งใจรวยเปล่า พร้อมนะคะร่ำรวยไปกับครู ได้เรียนคอร์สมิลเนียร์อะคาเดมี่หนึ่งมูลค่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หลักการขายของออนไลน์อยู่ในมิลลิแนร์อะคาเดมี่หนึ่งนะคะ หลักการมหาเทพนะคะ มหาเทพออนไลน์อยู่ใน TSW ที่ครูกำลังจะสอน ร้อย วี ไอ พี เริ่มเรียนทันทีค่ะ ตอนนี้ไปแล้วนะคะกี่ วี ไอ พี อะตอนนี้ แปดสิบ